ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับศึก M150 แชมเปี้ยนชิพนัดที่ 11 พยัคฆ์ล้านนา ChiangmaiFC เปิดบ้านรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี FC นะครับ สุพรรณบุรีตอนนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มนำนะครับก็ถือว่าเป็นงานยากของเชียงใหม่เหมือนกันนะครับเล่นในบ้านที่ต้องเก็บ3แต้มให้ได้ เจอกันหนสุดท้ายเนี่ย2019 ในไทยลีกเลยนะครับ11 คนแรกของเชียงใหม่วันนี้ปิยชนกดาวฤทธิ์นะครับได้ลงเจอทีมเก่านะครับอิมชางกยุนนั้นเจ็บแล้วก็รณยศมิ่งมิตรวันนะครับ comeback กลับมาเป็นตัวจริงพร้อมๆกับ สหรัฐโพสีด้วย โอกาสของเชียงใหม่ครับจังหวะนี้มาออกมาตัดบอลไว้ได้นะครับปิยวัฒน์อินทรพิมพ์ครับนายด่านของสุพรรณ โอกาสของทีมเยือนนะครับซูซ่าหลอกแล้วเปิดลูกนี้อ้าว เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเพียงแค่นาทีที่5เท่านั้นนะครับเป็นการสกัดพลาดของเราเองนะครับกัปตันเอ็กซ์สุรพัฒน์กิ่งแก้วนะครับดูครับ ซูซ่ายึกยักหลอกนะครับแล้วเปิดอัดเข้ามาเลยแล้ว เนี่ยครับแต่ถ้าสุวรรณวัฒน์ไม่สกัดเนี่ยก็มีตัวรอที่จะยิงอยู่แล้วนะครับ โอ้โห5นาทีครับเชียงใหม่โดนซะแล้ว ฟรีคิกครับสุชานนท์มะลิซ้อนยิงลูกนี้ข้ามคานไปครับ ก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะครับเจ้าเอิร์ธ เอาละครับลูกนี้สหรัฐมงชิ่งมาแล้วคิมโมยงกดเลยแล้วครับโอ้โหซ้ายข้างถนัดนะครับ1-1เลยครับนาที26เอาละครับ ดูครับสหรัฐโพสี ส่งมาให้แล้วคิมโบยงกดเลยแหละครับ บอลก็ลอด ซองของปิยวัฒน์เข้าประตูไปเลย เชียงใหม่เริ่มมั่นใจครับต่อบอลกันสวยตอกส้นมาแล้วครับคิมโบยงยิงเองเลยครับแหมรณยศขอบอลอยู่ ยังไม่ได้แล้วครับประตูขึ้นนำ แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหสุวรรณพัฒน์สกัดมาวันนี้ก็เจอทีมเก่าด้วยนะครับกัปตันเอ็ก เอาแล้วครับ มีโอกาสครับท้ายครึ่งแรกเชียงใหม่สุชานนท์ยิงลูกนี้ 2-1 เลยครับโอ้โหนาที40ครับยิงไกลนอกกรอบเขตโทษเลยแล้วครับลูกที่3ในลีกเลยครับของสุชานนท์ในฤดูกาลนี้จับทีหนึ่งแล้วกดเสียบมุมเข้าไปเลยครับโอ้โหเด็ดขาดมากครับเจ้าเอิร์ธ เอาแล้วครับจากตามหลังครับตอนนี้เชียงใหม่นำแล้วครับ ว้า ทดเจ็บของครึ่งแรกครับสุพรรณบุรีเกือบตีเสมอเหมือนกันครับโอ้โหได้มงให้ถากโคนเสานิดเดียวก็เป็นทางด้านของประสิทธิ์พัฒนาธนาวิสุทธิ์แหละครับ45นาทีแรกจบลงไปครับ ChiangmaiFC นำอยู่ 2-1 แล้วครับรูปเกมก็ยังถือว่าไม่ต่างกันมาก โอกาสของสุพรรณเลยครับลูกนี้ตัวสำรองแล้วครับมากิติพงษ์วงมาแล้วครับยิงไป สกัดออกหลังครับ เอาแล้วครับ สุวิทย์ไปภูมิราชเปลี่ยนตัวลงมาแล้วครับแล้วคิมโบยงจะตวัดยิงลูกนี้มาโดนสกัดออกหลังเหมือนกัน เราสวนกลับครับจ่ายมาลูกนี้คิมโบยงสปีดมาเข้าซ้ายข้างถนัดด้วยครับแต่งบอลลูกนี้เข้าขวาแล้วเหลี่ยม มาโดนบีบให้ต้องยิงมุมนั้นเลยครับแล้วเท้าขวาเจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นข้างถนัดด้วย คิมโบยงนะครับ ฟรีคิกของสุพรรณนะครับยิงลูกนี้โอ้โหสุดสวยเลยครับ2-2ครับนาที60โอ้ลูกนี้ยิงเหลือเกินนะครับเป็นนรเศรษฐ์หลักทองต้องยอมเลยครับ ไกลมากครับวิถีลูกมันพุ่งแล้วโค้งเสียบมุมเข้าไปเลยแล้วครับฟาฮัดไม่ไหวจริงๆตีเสมอจนได้ครับสุพรรณบุรี FC ตอนนี้สกอร์เท่ากันแล้วครับ แล้วโอกาสของเชียงใหม่ครับลูกนี้มาไม่ได้ เตะมุมลูกนี้โอ้โหชนเสาครับรณยศมิ่งมิตรวัน บอลโค้งเกือบจะเข้าอยู่แล้ว เอาละครับไรฮานลูกนี้กระชากผ่านไป ไรฮาน เปิดตรงนี้โอ้คิมโบยงลูกนี้น่าได้จริงๆยิงข้ามคานเฉยเลยครับโอ้โหลูกนี้ไม่งั้นนะ 3-2 ไปแล้ว และในจังหวะนี้เราเช็คกันพลาดนะครับก็ไม่ล้ำหน้าครับเป็นทางด้านของมาเตอุสซูซ่าแตะหลบยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ นาที 89 ครับกำลังจะเข้าทดเจ็บโอ้มาโดนตรงนี้ตามหลังเลยครับ2-3เนี่ยครับเขาวางบอลมา เราก็ไม่ตามเลยครับตรงนี้ไปสมาธิหลุดก็เสร็จเลยครับ ล็อกหลบแล้วยิงจ่อๆเลยครับ วันนี้เรียกได้ว่ามาเตอุสเดอซูซ่านี่ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยแหละครับหมายเลข 33 ของสุพรรณ จังหวะนี้โอ้โหอมรเทพเมืองดีครับมงลูกนี้น่าได้จริงๆแต่หันหัวไปทางนู้นไม่ได้แล้วอมรเทพอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ยิงออกหลังไปอย่างน่าเสียดายแม่ <laughs> เจ้าไกด์ครับเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงท้ายเกม สุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับ CMFC วันนี้แพ้คาบ้านให้กับสุพรรณบุรี FC ไป2-3นะครับ นัดต่อไปครับ CMFC จะลงเตะในฟุตบอลถ้วย FA ครับรอบ 64 ทีมนะครับเปิดสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ 6 โมงเย็นนะครับรับการมาเยือนของทีมจากไทยลีก True Bangkok United ครับ